ผีปอบ ยายนวล ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน หลังจากผู้เป็นแม่ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคปัจจุบันทันด่วน ทิดเข้มพร้อมด้วยลำดวนเมียรักจึงตัดสินใจลาออกจากงานเพื่อกลับมาทำมาหากินที่บ้านอันเป็นถิ่นฐานบ้านเกิดซึ่งอยู่ในภาคอีสาน โดยมีลูกสาวตัวน้อยวัยยังไม่ถึงขวบติดสอยห้อยตามมาด้วย พวกเขาขึ้นรถทัวร์จากกรุงเทพในรอบบ่ายโมงกว่าจะมาถึงจุดหมายคือขนส่งในตัวอำเภอก็ปาเข้าไปสามทุ่มกว่า ซึ่งตอนนี้รถโดยสารต่างๆก็หมดไปแล้ว เลยต้องเหมารถรับจ้างให้มาส่งในตัวหมู่บ้านซึ่งกว่าจะมาถึงก็สี่ทุ่มหน่อยๆ หมู่บ้านในยามนี้ช่างดูเงียบสงัดมองไปทางไหนก็มืดไปหมดทิดเข้มขึ้นไปเปิดไฟบนบ้านและใต้ถุนจนสว่างโร่แล้วจัดแจงนำข้าวของขึ้นไปไว้ด้านบนดีที่มีป้าบัวพี่สาวของแม่ที่อยู่บ้านอีกหลังห่างออกไปไม่ไกลแกคอยแวะเวียนมาดูแลบ้านให้อย่างสม่ำเสมอบ้านจึงดูสะอาดสะอ้านแค่กางมุ้งปูเสื่อก็นอนได้แล้ว แต่กว่าจะขนข้าวขนของเสร็จก็ดึกเอาการอยู่เหมือนกันเล่นเอาทิดเข้มถึงกับเหงื่อตกเลยทีเดียว หลังจากอาบน้ำอาบท่าแล้วก็พากันเข้านอน และหลับไปด้วยความอ่อนล้าจากการเดินทาง เวลาผ่านไปจนใกล้รุ่งประมาณตีห้า ทิดเข้มก็ต้องตื่นขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียงลูกร้อง จะนอนต่อก็ไม่หลับจึงเดินลงจากบ้านมานั่งสูบบุหรี่อยู่ใต้ถุนแต่แล้วในขณะที่ทอดสายตามองไปยังถนนลูกรังหน้าบ้านที่มืดสลัวและกำลังคิดอะไรเพลินๆอยู่นั้นทิดเข้มก็ต้องสะดุ้งขึ้นสุดตัวจนบุหรี่ที่คาบไว้หลุดล่วงจากปากเมื่อเขาเห็นร่างของหญิงแก่คนหนึ่งเนื้อตัวผายผอมสวมเสื้อคอกระเช้าตัวหลวมๆใส่ผ้าซิ่นสีดำยืนทื่ออยู่นอกรั้วและกำลังจะเดินเข้ามาในบริเวณบ้าน แต่พอทิดเข้มเพ่งมองดูดีๆแล้วก็รู้ได้ว่าแกคือยายนวลนั่นเองที่มีบ้านเรือนห่างออกไปทางท้ายหมู่บ้านซึ่งทิดเข้มเองก็พอรู้จักแกอยู่เหมือนกัน อ้าวยายฉันนึกว่าใครแล้วนี่มาทำอะไรตั้งแต่เช้ามืดเลย ทิดเข้มถามขึ้นก่อนเพื่อจะหาเรื่องคุยยายนวลแกเดินเข้ามาใกล้แล้วทิ้งตัวนั่งลงบนแคร่ก่อนจะพูดขึ้นว่า
ข้าผ่านมาทางนี้พอดี เห็นเองนั่งอยู่ใต้ถุนนึกว่าใครก็เลยยืนมองอยู่ครู่ใหญ่แล้วละแล้วเองกลับมาเมื่อไหร่ล่ะฮะไอ้ทิดเข้ม
ฉันมาถึงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะยาย ก็ว่าจะมาอยู่ทำมาหากินที่บ้านเรา คงจะไม่กลับไปทำงานที่กรุงเทพแล้วละ
เออดีแล้วละ
ยายนวลแกพูดยิ้มยิ้มแต่สายตากลับมองขึ้นไปบนบ้าน
แล้วลูกสาวเองล่ะเป็นยังไงบ้าง
แกพูดขึ้น ทิดเข้มที่ได้ยินดังนั้นก็อดแปลกใจไม่ได้ที่ยายนวลแกรู้ได้ยังไงว่าเขามีลูกสาวตัวน้อยแต่ก็คิดไปในทางที่ดีว่าแกคงรู้จากป้าบัวพี่สาวของแม่ เพราะหมู่บ้านตามชนบทส่วนมากมีอะไรก็จะรู้กันหมดนั่นแหละ หลังจากที่พูดคุยกันอยู่พักใหญ่ ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มเปิดใกล้จะสว่างแล้วยายนวลแกจึงขอตัวกลับแต่มันก็แปลกพอแกเดินไปได้สามสี่ก้าวแกก็จะหันหน้าขึ้นไปมองบนบ้านตลอดมันเป็นอย่างนี้จนแกเดินหายลับตาไป พอตกมาช่วงสายๆทิดเข้มก็พาลำดวนเมียของเขาและลูกน้อยไปไหว้ป้าบัวและลุงเจิดผัวของแก ซึ่งป้าและลุงก็หาด้ายสายสิญจน์มาผูกแขนรับขวัญหลานตัวน้อยตามที่คนชนบทเขาทำกัน ทิดเข้มและลูกเมียอยู่ที่นั่นจนเกือบเที่ยงป้าบัวและลุงเจิดจึงชวนให้อยู่กินข้าวเที่ยงด้วยกันเสียเลยซึ่งทิดเข้มและเมียก็ไม่ได้ขัดข้องเพราะอะไรอะไรที่บ้านก็ยังไม่พร้อมคงจะต้องเป็นช่วงบ่ายๆถึงจะไปหาซื้อของมาเก็บไว้ทำอาหารระหว่างที่นั่งกินข้าวกันอยู่นั้นทิดเข้มก็นึกอะไรขึ้นมาได้แล้วก็พูดขึ้นว่า เมื่อเช้ามืดนี้ยายนวลแกมาหาไม่รู้ว่าแกรู้ได้ยังไงว่าฉันมาจากกรุงเทพและก็ยังรู้อีกนะว่าฉันมีลูกสาวฉันว่าแกดูแปลกๆพิลึกยังไงอยู่พอป้าและลุงได้ยินดังนั้นก็ถึงกับชะงักมองหน้ากันไปมาก่อนที่ลุงเจิดแกจะถามขึ้นด้วยความสงสัย
เอ๊ ยายนวลน่ะเหรอแกนอนป่วยเป็นผักอยู่แต่ในบ้านไม่ออกไปไหนมาไหนเป็นปีได้แล้วนะแล้วแกจะมาหาเองได้ยังไงไอ้ทิดเข้มเองตาฝาดหรือเปล่า
ทิดเข้มที่ได้ยินดังนั้นก็ยืนยันเสียงแข็งว่าเขาเห็นยายนวลจริงๆจนลุงเจิดแกต้องเอออตามว่าเห็นก็เห็น หลังจากกินข้าวกันเสร็จแล้วทิดเข้มก็พาเมียและลูกกลับบ้านของตนซึ่งมันห่างจากบ้านป้าและลุงไม่ถึงร้อยเมตรช่วงมืดของวันนั้นหลังจากกินข้าวเย็นและอาบน้ำอาบท่ากันเป็นที่เรียบร้อยทิดเข้มก็นั่งพูดคุยกับลำดวนเมียของเขาและหยอกล้อกับลูกสาวตัวน้อยจากนั้นจึงพากันเข้านอน เวลาผ่านไปจนกระทั่งถึงกลางดึกราวๆเที่ยงคืนกว่าเห็นจะได้ จู่ๆทิดเข้มก็ต้องลืมตาตื่นขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียงเหมือนใครลากอะไรสักอย่างดังแกรกๆเดินไปเดินมาอยู่ตรงทางลูกรังหน้าบ้าน เขาพยายามไม่สนใจข่มตาให้นอนต่อแต่เสียงแกรกๆนั่นมันก็ยังไม่หยุดสักที ด้วยความรำคาญและอยากรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ จึงย่องออกจากมุ้งอย่างเงียบกริบเพราะกลัวเมียและลูกจะตื่นเขาเปิดประตูออกไปยืนอยู่ชานหน้าบ้านชะเง้อคอเพ่งไปดูยังเสียงนั้นก็ถึงกับขนลุกซู่ขึ้นมาเมื่อเห็นว่ามียายแก่คนหนึ่งซึ่งดูแล้วมันคล้ายๆกับยายนวลไม่มีผิดแกเดินถือเสียมลากไปกับทางลูกรังจนเกิดเสียงดังแกรกๆและหันหน้าจ้องเขม็งขึ้นมาบนบ้านอย่างตาไม่กระพริบ ก่อนที่หญิงแก่คนนั้นจะเดินผ่านหน้าบ้านไปและเสียงลากเสียมดังแกรกๆก็ห่างออกไปเรื่อยๆจนไม่ได้ยิน ทิดเข้มรีบเข้าไปในบ้านปิดประตูทันทีพยายามข่มตานอนอีกครั้งซึ่งกว่าจะหลับลงได้ก็เกือบสว่าง เช้าวันรุ่งขึ้นทิดเข้มจึงได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้ลำดวนผู้เป็นเมียฟัง ซึ่งเธอก็บอกว่าอย่าคิดมากคงไม่มีอะไรหรอกแต่ลึกๆในใจกลับรู้สึกหวั่นๆยังไงบอกไม่ถูกแต่ครั้นจะไปพูดเรื่องนี้ให้ใครฟังก็ยากที่จะมีใครเชื่อเพราะคนในหมู่บ้านต่างเข้าใจกันว่ายายนวลนั้นแกนอนป่วยอยู่ที่บ้านไม่สามารถไปไหนมาไหนได้ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่เห็นทีสิ่งที่ทำได้คือต้องระวังตัวค่ำมืดมาก็ปิดบ้านให้แน่นหนา วันนี้ทิดเข้มและลูกเมียพากันขึ้นบ้านเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำทิดเข้มก็หลับเป็นตายเพราะนอนไม่เต็มที่มาสองคืนแล้ว เวลาล่วงเลยผ่านจนถึงกลางดึกซึ่งเป็นเวลาเดิม เสียงดังแกรกๆเหมือนคนลากอะไรคลูดไปกับทางลูกรังก็ดังขึ้นอีกแต่คราวนี้ทิดเข้มเขาไม่ได้ยินเพราะนอนหลับลึกมีเพียงลำดวนคนเดียวเท่านั้นที่นอนลืมตาโพลงในความมืดเงี่ยหูฟังอยู่เงียบๆเสียงนั้นดังกลับไปกลับมาอยู่นานจนกระทั่งมันหยุดลำดวนถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกแล้วจะหลับต่อแต่แล้วก็มีเสียงคล้ายฝีเท้าคนเดินขึ้นมาบนบันไดบ้านเสียงดังตึกๆมาทีละขั้น หัวใจของลำดวนเต้นระส่ำไม่เป็นจังหวะโดยที่ไม่ต้องรออะไรอีกแล้วลำดวนลุกขึ้นนั่งเอื้อมมือไปเขย่าตัวทิดเข้มอย่างแรงแล้วกระซิบบอกว่าเธอได้ยินเสียงดังแกรกๆตรงทางลูกรังหน้าบ้านและตอนนี้เหมือนมีคนขึ้นมาบนบ้านแล้ว ทิดเข้มก็ตาสว่างขึ้นมาในทันทีเขารีบลุกขึ้นคว้าดาบที่วางไว้นอกมุ้งมาถือไว้แล้วเปิดประตูเดินออกมายืนอยู่ชานบ้านเพ่งสายตามองไปมาก็ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไร จึงค่อยๆเดินลงบันไดและตรวจดูรอบๆบ้านก็ยังไม่เห็นอะไรผิดปกติอีกแต่แล้วทันใดนั้นเสียงกรีดร้องอย่างตกอกตกใจของลำดวนพร้อมกับเสียงลูกน้อยร้องไห้จ้าก็ดังขึ้นมาจากบนบ้านทิดเข้มหันขวับแล้วออกวิ่งกระโดดขึ้นบันไดไปทีละสามขั้นและเปิดประตูบ้านผางออกพาตัวเข้าไปข้างในสิ่งที่เขาเห็นจากแสงไฟฉายในมือของลำดวนที่สั่นไหวส่องผ่านมุ้งออกมามันทำให้เขาต้องหยุดเกิกอยู่กับที่ตาเหลือกค้างเลือดทุกหยดในร่างเย็นเฉียบเหมือนจะจับตัวกันเป็นก้อน เพราะมีร่างของใครคนหนึ่งที่ผมเผ้างอกขาวยาวรุงรังเต็มหัวใบหน้าของมันเหี่ยวย่นและในตาแข็งทื่อไร้แววที่ปากของมันคาบตุ๊กแกตัวหนึ่งที่ยังคงดิ้นรนตวัดหางไปมาด้วยความเจ็บปวดหญิงแก่คนนั้นคือยายนวลนั่นเองมันโผล่หัวพยายามจะปีนเข้ามาในตัวบ้านตรงช่องว่างใต้หลังคาซึ่งพอให้คนตัวผอมๆลอดผ่านเข้ามาได้ มันมองมายังลูกน้อยของทิดเข้มอย่างหิวกระหายและตอนนี้มันพยายามตะเกียกตะกายเข้ามาในบ้านเสียงกรีดร้องของลำดวนและเสียงร้องไห้ของลูกปลุกให้ทิดเข้มหายจากอาการตกตะลึงเฮ้ยอีผีปอบถ้ามึงกล้าเข้ามานะกูจะฟันให้มึงขาดสองท่อนเลยเคยดู
ไอ้ทิดเข็ม มึงให้ลูกกูเถอะ กูหิวจนไส้จะขาดอยู่แล้ว <laughs>
ผีปอบยายนวลมันพูดทั้งทั้งที่ปากยังคาบตุ๊กแก่ไว้ อีผีนรกมึงกินส้นตีนกูแทนไหมล่ะ ทิดเข้มพูดขึ้นอย่างเดือดดาล
เฮ้ยไอ้เข้มมีอะไรหรือเปล่าวะเสียงดังเชียว
เป็นเสียงของลุงเจิดกับเพื่อนบ้านสองสามคนในละแวกนั้นที่ร้องถามจากเชิงบันไดบ้านลุงช่วยด้วยลุงผีปอบมันเข้าบ้านฉันทิดเข้มร้องขึ้นลุงเจิดแกรีบวิ่งตึงตังขึ้นไปทันที ผีปอบยายนวลเห็นท่าไม่ดีแล้วมันผลุบหายออกไปก่อนจะกระโดดตุบลงพื้นเบื้องล่างแล้ววิ่งหนีหายไปทางป่ากล้วยหลังบ้าน เพื่อนบ้านสามคนที่ได้ยินเสียงรีบมองลอดผ่านใต้ถุนก็เห็นว่ามีใครคนหนึ่งกำลังวิ่งหนีหายเข้าไปในความมืดเห็นแต่หลังไวๆโดยไม่ทันมองว่ามันคือใครกันแน่ และทั้งสามคนกำลังจะวิ่งตามแต่ถูกลุงเจิดร้องห้ามเอาไว้เสียก่อนพร้อมกับที่แก ถามทิดเข้มว่ามันเกิดอะไรขึ้น จนรู้เรื่องแล้วจึงพากันเดินลงไปดูข้างล่างก็เห็นว่ามีรอยเท้าคนที่ไม่สวมรองเท้าย่ำไปทางหลังบ้านและมีซากตุ๊กแกที่นอนตายตัวขาดครึ่งอยู่บนพื้นรวมไปถึงมีเสียมอันหนึ่งตกอยู่ใกล้ๆกันซึ่งมันสอดคล้องกับคำบอกเล่าของทิดเข้มและเมียให้ดูมีน้ำหนักน่าเชื่อถือมากขึ้น ลุงเจิดแกจึงพูดขึ้นว่า
เฮ้ยข้าไม่นึกเลยว่ายายนวลแกจะเป็นปอบเอาอย่างนี้แล้วกันพรุ่งนี้ค่อยไปแจ้งผู้ใหญ่ให้ไล่มันออกจากหมู่บ้านเราไปเลย
คืนนั้นทั้งคืนทิดเข้มไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนเปิดไฟสว่างทั้งบนบ้านและใต้ถุนนั่งทางตาถือดาบเฝ้าลูกเมียจนถึงรุ่งเช้า ช่วงสายๆของวันนั้นหลังจากที่ทิดเข้มลุงเจิดและเพื่อนบ้านอีกสามคนไปแจ้งผู้ใหญ่ถึงเรื่องที่ปอบยายนวลบุกขึ้นบ้านทิดเข้ม กลุ่มชาวบ้านหลายคนที่รู้เรื่องก็ต่างพากันไปที่บ้านของยายนวล โดยที่ตอนนั้นมีลูกสาวคือนางแตงอ่อนกับนายสมลูกเขยของยายนวลอยู่ที่บ้านพอดีทางผู้ใหญ่และชาวบ้านจึงบอกจุดประสงค์ของการมาว่าจะมาขับไล่ผีปอบยายนวล แต่แล้วก็เกิดมีปากเสียงกันขึ้นโดยนางแตงอ่อนยืนยันอย่างแข็งขันว่ายายนวลแม่ของตนไม่ได้เป็นปอบแกนอนป่วยอยู่แต่ในบ้านเดินเหินไม่ได้แล้วจะออกไปไหนมาไหนได้ยังไง เมื่อตกลงกันไม่ได้และไม่มีหลักฐานที่จะยืนยันว่ายายนวลเป็นผีปอบมีแต่คำพูดของทิดเข้มและลำดวนเมียของเขาที่พูดออกมาฝ่ายเดียวซึ่งมันก็ไม่มีน้ำหนักมากพอผู้ใหญ่แกจึงพูดขึ้นว่า
เอาละเอาละเงียบๆกันก่อนเอาอย่างนี้ในเมื่อพวกเราไม่มีหลักฐานยืนยันว่ายายนวลแกเป็นผีปอบเพราะคนที่เห็นก็มีเพียงไอ้ทิดเข้มกับเมียของมันเท่านั้นถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องปล่อยไปก่อน
ผู้ใหญ่แกหยุดพูดแล้วหันมาทางนางแตงอ่อนกับผัว
แต่ถ้าจับได้คาหนังคาเขาว่ายายนวลเป็นผีปอบจริงเหมือนที่เขาพูดกันเห็นทีว่าจะให้อยู่ในหมู่บ้านไม่ได้นะอันนี้ข้าบอกไว้ก่อน
พอพูดจบผู้ใหญ่แกก็บอกให้ชาวบ้านกลับในทีแรกนั้นพวกชาวบ้านก็จะไม่ยอมแต่เมื่อได้ยินเสียงยายนวลแกร้องไห้ออกมาอย่างสะอึกสะอื้นดังออกมาจากในบ้าน ทุกคนก็เกิดความสงสารและใจอ่อนจึงพากันแยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมัน ทางด้านทิดเข้มเขาก็ไม่นิ่งนอนใจจัดหาแผ่นไม้มาตอกอุดช่องโหว่ตามตัวบ้านตรงไหนที่ปอบมันจะสามารถลอดผ่านเข้ามาได้ซ่อมประตูหน้าต่างทุกบานให้แน่นหนาจัดการหาหนามมาสะไว้ตรงบันไดเพื่อป้องกันไว้ก่อน หลังจากนั้นก็ไม่มีเหตุร้ายอะไรเข้ามากล้ำกลายทิดเข้มและครอบครัวอีกจากวันเป็นสัปดาห์จากสัปดาห์กลายเป็นเดือนจนคิดว่าผีปอบยายนวลมันคงไม่กล้ามาอีกแล้ว แต่ถ้าว่ามันไม่ได้จบง่ายๆแบบนั้นเมื่อประมาณสี่ทุ่มของคืนหนึ่งลุงเจิดแกเกิดปวดท้องหนักเลยลงมาเข้าห้องน้ำซึ่งอยู่ห่างจากตัวบ้าน คืนนั้นเป็นคืนเดือนหงายพระจันทร์ส่องแสงขาวนวล ทำให้มองเห็นอะไรได้ค่อนข้างชัดเจนในขณะที่กำลังจะเข้าไปทำธุระอยู่นั้นสายตาของลุงเจิดก็เหลือบมาทางบ้านของทิดเข้มแกถึงกับยกมือขึ้นขยี้ตาคิดว่าตัวเองตาฝาดเพราะเห็นร่างของใครคนหนึ่งตัวผอมๆกำลังปีนเสาบ้านของทิดเข้มการเคลื่อนไหวของมันราวกับจิ้งจกตุ๊กแกก็มีป่าน แกจึงค่อยๆย่องเข้ามาใกล้จนเกือบถึงรั้วบ้านของทิดเข้มพร้อมกันนั้นแกก็สาดแสงไฟฉายในมือเข้าหาร่างประหลาดนั่นแสงสว่างจากไฟฉายสว่างพลึบขึ้น ส่องให้เห็นร่างของหญิงแก่คนหนึ่งกำลังปีนป่ายอยู่ที่เสาบ้านของทิดเข้มร่างนั้นหยุดการเคลื่อนไหวของมันทันทีแล้วค่อยๆหันมามองลุงเจิดแกถึงกับร้องลั่นออกมาด้วยความตกใจ
เฮ้ยยายยายนวลยายนวลเป็นผีปอบ
แกพูดละล่ำละลักก้าวถอยหลังออกห่างผีปอบร้ายมันกระโจนตัวลงจากเสาบ้านแล้วคลานสี่ขาลอดรั้วไม้ไผ่มันมองมายังลุงเจิดอย่างมุ่งร้าย
อยู่ดีไม่ว่าดีนะมึงไอ้เจิด วันนี้ละกูจะกินมึงแทนลูกไอ้เข้ม
พูดแล้วผีปอบยายนวลมันก็ยืนขึ้นแล้วก้าวฉับๆเข้าหาลุงเจิดอย่างรวดเร็ว ลุงเจิดแกร้องลั่นอย่างกลัวตายอาวุธอะไรก็ไม่มีได้แต่หันหลังวิ่งหนีอย่างสุดชีวิตแต่ขาเจ้ากรรมเกิดไปสะดุดกับตอไม้ล้มหัวทิ่มจนฟันหน้าแกโยกไปหลายซี่แกคลานหนีตาลีตาเหลือกแต่ถ้าว่าผีปอบยายนวลตอนนี้อยู่ห่างแกไม่ถึงสองเมตรมันกระโจนพรวดเดียวก็ไปคล่อมอยู่บนร่างของลุงเจิดและคว้าหมับเข้าที่ลำคอของแกแต่ก่อนที่ผีร้ายมันจะได้ทำอะไรลงไป เสียงปืนนัดหนึ่งดังขึ้นผีปอบยายนวลถึงกับหยุดชะงักแล้วหันขวับมามองก็เห็นผู้ใหญ่กับกลุ่มชาวบ้านหลายคนมีอาวุธครบมือมีทั้งมีดทั้งปืนและท่อนไม้มันรีบผละออกจากร่างของลุงเจิดก่อนจะพุ่งปราดกระโดดข้ามรั้วออกไปทางบ้านของทิดเข้มแล้วพาตัวอันผอมแห้งวิ่งไปทางท้ายหมู่บ้าน ซึ่งผู้ใหญ่กับลูกบ้านก็วิ่งตามอย่างไม่ลดละจนเห็นแต่หลังไวๆก่อนที่ร่างนั้นจะกระโจนขึ้นไปบนบ้านหลังหนึ่ง เสียงเอะอะโวยวายของกลุ่มชาวบ้านปลุกให้นางแตงอ่อนและนายสมสองผัวเมียตื่นขึ้นลงมาจากตัวบ้าน และมันก็เหมือนเคยเมื่อทุกคนบอกว่ายายนวลเป็นผีปอบนางแตงอ่อนก็ยืนกรานหนักแน่นหัวชนฝาว่าแม่ของตนป่วยลุกเดินเหินไม่ได้จะออกไปไหนมาไหนได้ยังไง จนผู้ใหญ่แกเหมือนจะหมดความอดทนจึงพูดขึ้นว่า ข้าเห็นมากับตาว่าแม่เองเป็นปอบชาวบ้านเขาก็เห็นกันหมดแล้วเองดูนี่นางแตงอ่อนพูดแล้วผู้ใหญ่แกก็ชี้มือไปที่ขั้นบันไดก็เห็นว่ามีรอยเท้าที่เปื้อนดินย่ำขึ้นไปบนบ้านทุกคนจึงตามรอยนั้นขึ้นไปจนไปถึงที่นอนของยายนวลพอตรวจดูที่เท้าของแกก็พบว่ามีเศษดินเปื้อนเต็มไปหมดซึ่งนางแตงอ่อนเห็นแล้วก็พูดอะไรไม่ออกจึงรับปากว่าตนกับแม่จะย้ายออกจากหมู่บ้านแห่งนี้ พอรุ่งเช้านางแตงอ่อนและสามีก็พาแม่ไปอยู่กับญาติที่ต่างอำเภออีกสองวันต่อมาจึงได้ว่าจ้างรถมาขนของจากบ้านไปจนหมดสิ้นทิ้งไว้แต่ตัวบ้านที่ว่างเปล่า ในขณะที่รถแล่นออกไปสายตาของนางแตงอ่อนก็ยังมองมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ด้วยความอาฆาตแค้นและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับ